สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมนะคะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำผัดเห็ดชิเมจิค่ะ วิธีผัดยังไงให้เห็ดของเราหอมแล้วก็น่ารับประทานนะคะ วันนี้แม่ครีมจะมาบอกสูตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ วัตถุดิบหลักๆของแม่ครีมก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันดับแรกแม่ครีมก็จะนำกระเทียมไปโขลกให้ละเอียดนะคะ แม่ครีมใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ใช้อยู่ที่แปดกลีบนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แม่ครีมจะนำน้ำมันหมูที่เอาออกจากเนื้อของเขานะคะ แม่ครีมจะนำลงไปผัดค่ะ สูตรนี้แม่ครีมไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันหมูแทนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะผัดจนกว่าน้ำมันของเขาจะออกมาแล้วก็เขาสุกเหลืองดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็เจียวน้ำมันหมูนะคะ จนน้ำมันหมูเริ่มออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ที่โขลกไว้นะคะ ค่ะ แม่ครีมก็จะนำกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปผัดนะคะ แม่ครีมจะผัดจนเขาสุกเหลืองหอมดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะ แม่ครีมก็ผัดกระเทียมจนเขาสุกเหลืองหอมดีประมาณนี้นะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะเติมหมูลงไปค่ะ แม่ครีมใช้หมูอยู่ที่สามร้อยกรัมนะคะ หรือว่าสามขีดค่ะ ก็ให้หั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ ค่ะ แม่ครีมก็จะผัดหมูให้สุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็ผัดหมูมาจนสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาเติมเครื่องปรุงค่ะ แม่ครีมใช้ซอสปรุงรสนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาค่ะ ชูรสนะคะ แม่ครีมใส่อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแม่ครีมใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้เขามีความหวานนำนิดๆนะคะ ค่ะ ก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ พอผัดส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ แม่ครีมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ค่ะ พอน้ำของเขาเดือดนะคะ แม่ครีมก็จะเริ่มคนค่ะ คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะชิมรสค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็ชิมรสแล้วนะคะ ก็ได้รสตามชอบค่ะ มีความหวานนำนิดๆนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะเติมแครอทหั่นลงไปค่ะ แม่ครีมใช้อยู่ที่สองร้อยกรัมนะคะ ให้เราหั่นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็จะผัดให้แครอทสุกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะเติมเห็ดชิเมจิของเราลงไปค่ะ ค่ะ พอแครอทของเราเริ่มสุกนะคะ แม่ครีมก็จะใส่เห็ดชิเมจิลงไปค่ะ แม่ครีมใช้อยู่ที่สามร้อยกรัมนะคะ ค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แม่ครีมก็เปิดใช้ไฟแรงนะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ก็ให้ผัดจนเห็ดของเราสุกดีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็ผัดเห็ดมาจนเขาสุกดีนะคะ จากนั้นก็จะรอให้น้ำเดือดขึ้นมาแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอน้ำของเขาเดือดขึ้นมาแรงแบบนี้ แม่ครีมก็จะเติมขึ้นช่ายค่ะ แม่ครีมใส่อยู่ที่สี่ก้านนะคะ หั่นตามชอบเลยค่ะ ต้นหอมหั่นแม่ครีมใช้อยู่ที่แปดต้นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบทานก็ใส่เยอะก็ได้ค่ะ สูตรนี้แม่ครีมจะใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติของเขามีความหวานกลมกล่อมพอดีค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พอผักของเราเริ่มสุกแม่ครีมก็จะปิดไฟค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ผัดจนเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้นะคะแม่ครีมก็จะปิดไฟค่ะ ผักของเราก็จะมีสีเขียวที่น่าทานนะคะ ให้เราปิดไฟไว้เลยค่ะ กลิ่นของผัดมีความหอมชวนน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ